ครับผมนายเกษตรพันดีครับวันนี้ครับ สินค้าที่เพื่อนๆรออยู่นะครับ เรากำลังจัดส่งให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ รออีกนิดเดียวครับเดี๋ยวสินค้าส่งถึงแน่นอนครับ
Okay.
เพราะว่าเนื่องจากโควิดเนาะพอโควิดหมดไปแล้วสินค้าเราเข้ามาแล้วครับ เราจะส่งให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ รอหน่อยนิดนึง วันนี้เราก็มาแพ็คของเตรียมตัวส่งให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ นี่ครับของ ใครที่มาแล้วแล้วก็สั่งผมไปแล้ว ก็รบกวนติดต่อกลับมาหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะทำการแพ็คของและจัดส่งให้อย่างดีเลยครับ แล้วก็นี่ครับแล้วก็มีสินค้าอีกมากมายครับที่รอส่งให้กับพ่อแม่พี่น้องอยู่ครับ พรุ่งนี้ครับเราจะส่งให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้เลยเนาะใคร ติดขัดอะไรหรือสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถสอบถามเราได้เลยนะครับ เรายินดีที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรพันธุ์ดีของเราครับ ได้ใช้สินค้าที่ดีได้มีคุณภาพ สินค้าเพราะทุกอย่างเราเลือกและคัดสรรมาหมดแล้วครับ เราก็มีแผนก คิว ซี ในการตรวจเช็คก่อนส่งสินค้านะครับ เราเช็คสินค้าก่อนที่จะส่งให้กับพี่น้องชาวเกษตรพันธุ์ดีนะครับ ตอนนี้ส่งกันทั้งวันส่งกันทุกวัน ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทัก inbox ผมได้เลยนะครับ หรือสนใจสินค้าตัวไหนก็ทักมาได้เลยครับ นี่ครับ